สงครามวิถีแห่งราชัน ตอนที่หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง หลังจากที่หยิบวัตถุดิบที่ต้องใช้ออกมาต้วนหลิงเทียนก็เริ่มจัดเรียงเป็นระเบียบและมองดูพวกมันทั้งหมดอีกรอบว่าครบถ้วนสมบูรณ์แล้วหรือไม่ ฟู่วอ และทันใดนั้นเขาก็หงายฝ่ามือออกมาก่อนที่จะบังเกิดเปลวเพลิงเล็กๆปะทุลุกขึ้นกลางฝ่ามือเปลวเพลิงนี้เมื่อลุกโชนขึ้นมาพรึบหนึ่งมันก็เริ่มขยายตัวออกและเริ่มขยายออกกลายเป็นเพลิงขนาดใหญ่มันลุกโชนโหมกระหน่ำอย่างร้อนแรง เปลวเพลิงนี้มีสีทองอ่อนและมันยังทอประกายแวววาวสวยงามน่าชมดูไม่น้อย มันเป็นเปลวเพลิงหลอมศาสตราระดับ เจ็ด วัตถุดิบที่ต้วนหลิงเทียนจัดเตรียมออกมาเริ่มถูกเขาหลอมละลายอย่างรวดเร็ว สุดท้ายวัตถุดิบทั้งหลายที่ถูกพลังงานต้นกำเนิดยกตัวให้ลอยอยู่เหนือเปลวเพลิงก็ถูกหลอมจนเริ่มกลายเป็นของงอเหลวบริสุทธิ์ สิ่งปนเปื้อนต่างๆถูกหลอมสลายหายไป ของเหลวจากวัตถุดิบแต่ละชิ้นเริ่มถูกต้วนหลิงเทียนชักนำมาหลอมรวมกันอย่างช้าๆหลังจากนั้นไม่นานทั้งหมดก็ผสานเข้าด้วยกันไม่อาจแยกออกจากกันได้อีก ในเวลาต่อมาต้วนหลิงเทียนก็เริ่มหยิบเตาหลอมโอสถระดับแปดขึ้นมาและเริ่มหลอมมันจนกลายเป็นของเหลวบริสุทธิ์เช่นกัน ขั้นตอนนี้ก่อให้เกิดกลิ่นแปลกๆเล็กน้อย หลังจากนั้นของเหลวบริสุทธิ์สองก้อนที่ลอยตัวอยู่เหนือเปลวเพลิงหลอมศาสตราของเขาก็ถูกชักนำให้มาหลอมรวมผสานกันอย่างช้าๆจนในที่สุดมันก็หลอมผสานเข้ากันอย่างสมบูรณ์ก่อเกิดเป็นของเหลวก้อนโต กระบวนการที่ว่ามานี้ทั้งหมดกินเวลาไปมากกว่าหนึ่ง ชั่วโมง เปลวเพลิงหลอมศาสตราของต้นหลิงเทียนยังคงลุกโชนต่อไปอีกระยะหนึ่งเมื่อมั่นใจแล้วว่าของเหลวอันเป็นแก่นแท้ของวัตถุดิบได้ผสานหลอมรวมเข้ากันได้อย่างสมบูรณ์ต้นหลิงเทียนก็เริ่มควบคุมมันด้วยพลังงานต้นกำเนิดอย่างแยบยลและเริ่มก่อร่างของเหลวที่ว่าให้เป็นรูปลักษณ์ของเตาหลอมโอสถอย่างแม่นยำราวกับเครื่องพิมพ์ เค้าโครงของเตาหลอมโอสถค่อยๆเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาอย่างช้าๆไม่นานมันก็กลับกลายเป็นเตาหลอมโอสถที่สมบูรณ์แบบชั้นเลิศเตาหนึ่ง รอบเตาหลอมโอสถนี้ยังมีลายมังกรที่เสมือนจริงราวกับมีชีวิตอยู่ถึงเก้าตัวแน่นอนว่านี้เป็นความชอบส่วนตัวของต้วนหลิงเทียน เอาละในอนาคตข้าจะเรียกมันว่าเต้าหลอมเก้ามังกรแล้วกันรอยยิ้มเริ่มเผยขึ้นมาที่มุมปากของต้วนหลิงเทียนในขณะที่เขามองไปยังเตาหลอมโอสถนามเก้ามังกรนี้อีกครั้งอย่างละเอียด ไม่นานเปลวเพลิงหลอมศาสตราระดับเจ็ดบนฝ่ามือเขาก็ค่อยๆดับลงเตาหลอมเก้ามังกรเองก็ค่อยๆร่วงหล่นลงมาสู่มืออย่างช้าๆนี่นับเป็นครั้งแรกที่ต้วนหลิงเทียนหลอมศาสตราวิญญาณระดับเจ็ด เนื่องจากในหัวเขามีความทรงจำของจักรพรรดิกลับชาติมาเกิดที่เป็นผู้หลอมศาสตราระดับราชวงศ์ แน่นอนว่าย่อมไม่เกิดข้อผิดพลาดใดๆในการหลอมสิ่งของง่ายๆเช่นนี้ ทุกอย่างจึงแลดูลื่นไหลเป็นธรรมชาติไม่ได้มีขั้นตอนติดขัดหรือลำบากอะไร และตอนนี้เนื่องจากเขามีเตาหลอมเก้ามังกรอันเป็นเตาหลอมโอสถระดับเจ็ดแล้ว ก็ได้เวลาที่เขาจะเริ่มหลอมกลั่นโอสถกวาดจิตพิสุทธิ์ระดับเจ็ดได้เสียที โอสถกวาดจิตพิสุทธิ์ระดับเจ็ดนับว่ามีสรรพคุณมากพอที่จะกำจัดพิษปรสิตกลืนกำเนิดที่ชงเฉวียนได้รับจนหมดสิ้นและสามารถฟื้นฟูระดับบ่มเพาะของชงเฉวียนให้กลับไปสมบูรณ์พร้อมได้ หลังจากที่ชงเฉวียนฟื้นตัวแล้วมันก็จะกลายเป็นความช่วยเหลือที่ทรงพลังที่สุดเท่าที่ต้วนหลิงเทียนมี และเป็นเพราะเหตุนี้หลังจากที่เขาสามารถตัดผ่านมายังระดับกำเนิดแก่นแท้ขั้นที่เจ็ดได้ไม่ทันไรเขาจึงรีบยกระดับเปลวเพลิงหลอมลอมศาสตร์และโอสถระดับแปดให้กลายเป็นระดับเจ็ดและรีบเดินทางออกจากนิกายกระบี่เจ็ดดาวเพื่อมายังเมืองไผ่ทมิฬแห่งนี้และช่วยเหลือชงเฉวียนกำจัดพิษปรสิตกลืนกำเนิด สำหรับวัตถุดิบที่ต้องใช้ในการหลอมกลั่นโอสถกวาดจิตพิสุทธิ์ระดับเจ็ดนั้นแน่นอนว่าต้วนหลิงเทียนได้จดมันไว้ในรายการวัตถุดิบที่ขอให้เหล่าขุมอำนาจต่างๆในอาณาจักรรณภาล่องช่วยกันค้นหาแล้ว กล่าวได้ว่าตอนนี้เขาสามารถหลอมโอสถได้ในทันที ฟูม ทันใดนั้นเองเปลวเพลิงสีทองพลันถูกจุดขึ้นมากลางฝ่ามือของเขาอีกครั้ง ทว่าเปลวเพลิงสีทองนี้กลับไม่ได้เป็นสีทองอ่อนส่องประกายดั่งเปลวเพลิงหลอมศาสตราระดับเจ็ดเมื่อครู่เปลวเพลิงนี้มันมีสีทองทว่ากลับเป็นสีทองที่มีความเข้มมากกว่าอย่างเห็นได้ชัด มันคือเปลวเพลิงหลอมโอสถระดับ เจ็ด หลังจากนั้นต้วนหลิงเทียนก็หยิบสมุนไพรต่างๆออกมาจากเรียงและ เริ่มนำบางส่วนใส่ลงไปในเตาหลอมโอสถระดับเจ็ดหลังจากนั้นเขาก็ดำเนินตามขั้นตอนและใช้เวลาไปกว่าสองชั่วโมงเพื่อหลอมกลั่นโอสถกวาดจิตพิสุทธิ์ระดับเจ็ดจนเสร็จสมบูรณ์ ผลที่ได้ก็คือโอสถกวาดจิตพิสุทธิ์สามเม็ด ต้วนหลิงเทียนเมื่อหลอมเสร็จสิ้นเขาก็สะบัดมือเก็บเตาหลอมโอสถกลับลงแหวนมิติก่อนที่จะเดินออกจากห้องและส่งมอบโอสถกวาดจิตพิสุทธิ์ระดับเจ็ดให้ชงเฉวียนที่เฝ้าคอยอย่างใจจดจ่อด้านหน้าและกล่าวบอกเรื่องราวกะไปพร้อมๆกันเอาละชงเฉวียนหลังจากนี้สามเดือนระดับบ่มเพาะของเจ้าสมควรฟื้นฟูกลับมาดังเดิม และตอนนั้นข้าตั้งใจที่จะเดินทางไปยังยอดเขาเดียวดาย ช่างกวนหยาง ยอดเขาเดียวดาย บุคคลที่นายน้อยของนิกายไร้สิ้นสุดกล่าวคำสั่งเสียให้ต้วนหลิงเทียนไปพบ มีหยกบันทึกเสียงชิ้นหนึ่งในความครอบครองของต้วนหลิงเทียนและนั่นเป็นสิ่งของที่นายน้อยนิกายไร้สิ้นสุดคนนั้นได้ไหว้วานร้องขอเอาไว้ก่อนตายเขาต้องการให้ต้วนหลิงเทียนนำนำไปมอบแก่ชายชรานามว่าช่างกวนหยางที่อาศัยอยู่บนยอดเขาเดียวดาย ขอรับชงเฉวียนกล่าวรับคำอย่างสุภาพในแววตาเผยให้เห็นร่องรอยสำนึกบุญคุณไม่น้อย ชงเฉวียนเองก็เคยเป็นคนของนิกายไร้สิ้นสุดและมีตำแหน่งเป็นถึงผู้พิทักษ์ต้วนหลิงเทียนยังคงจดจำคำสั่งเสียของนายน้อยนิกายคนเก่าที่มันเคยรับใช้ได้เช่นนี้ถึงแม้ว่าเวลาจะผ่านไปเนิ่นนานแล้วนั่นทำให้ชงเฉวียนบังเกิดความตื้นตันและสำนึกบุญคุณอย่างสุดซึ้ง เอาล่ะ เจ้าก็ค่อยๆรักษาตัวฟื้นฟูพลังบ่มเพาะไปแล้วกัน อีกสามเดือนให้หลังข้าจะกลับมาหาเจ้าอีกครั้ง พวกเราจะออกเดินทางไปด้วยกันต้วนหลิงเทียนกล่าวกับฉงเฉวียนอีกครั้งหลังจากนั้นเขาก็ออกจากบ้านในเมืองไผ่ทมิฬและมุ่งหน้าเดินทางกลับนิกายกระบี่เจ็ด ดาว เมื่อกลับมาถึงนิกายกระบี่เจ็ดดาว เขาก็ย้อนกลับขึ้นไปยังขุนเขาเทียนเฉวียน เมื่อมาถึงขุนเขาเทียนเฉวียนแล้วต้วนหลิงเทียนก็ใช้เวลากว่าครึ่งชั่วโมงเพื่อเดินวนไปมาปะปนกับฝูงชนอที่มากมายดั่งสายน้ำและมั่นใจได้ว่าไม่มีใครติดตามเขามาได้ต้วนหลิงเทียนก็รีบพุ่งร่างเป็นเส้นแสงบนทางขึ้นเขาสายหนึ่งที่ไร้ผู้คนมุ่งหน้ากลับมายังยอดเขาเทียนเฉวียนด้วยความเร็วสูงสุด เมื่อพบพานกับความบ้าคลั่งอย่างไม่เลือกวิธีการของเจ้าหลินวันนี้ทำให้ต้วนหลิงเทียนสัมผัสได้ถึงอันตรายใหญ่หลวงไม่กล้าประมาททุกฝีก้าว เขาเริ่มยึดหลักระแวงพันครั้งไม่เป็นไรวู่วามครั้งเดียวนับว่าใหญ่หลวง และไม่คิดเผยช่องว่างอะไร เพราะหากเขาเปิดโอกาสแม้จะเพียงเล็กน้อยให้เจ้าหลินได้ลงมือหลักก็เขาได้จบสิ้นแน่ หลังจากที่กลับมาถึงถ้ำหินย้อยแล้วต้วนหลิงเทียนก็ทำการนั่งลงกำหนดลมหายใจเล็กน้อยเพื่อสงบสติอารมณ์หลังจากนั้นก็เริ่มทำการบ่มเพาะสั่งสมพลังรอคอยเวลาทดสอบคัดเลือกศิษย์สายในที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้อีกหนึ่งเดือน นอกจากบ่มเพาะพลังแล้วต้วนหลิงเทียนยังเดินทางไปยังป่าแรกเริ่มและทดสอบพลังสั่นสะเทือนกับสัตว์อสูรเพื่อให้รู้ถึงขอบเขตพลังงานสั่นสะเทือนที่เขามีในตอนนี้ เขายังจำได้อย่างดีว่าในยามที่ตัวเขาอยู่ในระดับกำเนิดแก่นแท้ขั้นที่สี่นั้นขอบเขตที่พลังงานสั่นสะเทือนยังมีผลก็คือช่วงความแข็งแกร่งสิบช้างแมมมอธโบราณ ในยามที่ตัวเขาอยู่ในระดับกำเนิดแก่นแท้ขั้นที่ห้านั้นขอบเขตที่พลังงานสั่นสะเทือนยังมีผลก็คือช่วงความแข็งแกร่งยี่สิบช้างแมมมอธโบราณ ในยามที่ตัวเขาอยู่ในระดับกำเนิดแก่นแท้ขั้นที่หกนั้นขอบเขตที่พลังงานสั่นสะเทือนยังมีผลก็คือช่วงความแข็งแกร่งสามสิบช้างแมมมอธโบราณ แต่ทว่าตอนนี้เมื่อเขาตัดผ่านระดับกำเนิดแก่นแท้ขั้นที่เจ็ดมาได้แล้วนั้น ขอบเขตที่พลังงานสั่นสะเทือนมีผลกลับเพิ่มพูนขึ้นครั้งใหญ่จนกระทั่งยังแสดงผลได้ในขอบเขตความแข็งแกร่งห้าสิบช้างแมมมอธโบราณ กล่าวอีกในหนึ่งหากศัตรูของเขาไม่ได้มีความแข็งแกร่งเหนือกว่าเขาถึงห้าสิบช้างแมมมอธโบราณหลักก็พลังสั่นสะเทือนของเขายังสร้างผลกระทบอันหนักหนาต่อฝ่ายตรงข้ามและสามารถเอาชนะพลังงานต้นกำเนิดของวิชาป้องกันทั่วร่างเข้าไปป่นกระดูกอีกฝ่ายได้หากลงมือสำเร็จ เมื่อระดับบ่มเพาะของข้าบรรลุไปถึงระดับกำเนิดแก่นแท้ขั้นที่เก้ารูปแบบบ่มเพาะนาคาพิโรธเองก็คงสามารถฝึกฝนให้บรรลุถึงความสมบูรณ์แบบพลังสั่นสะเทือนก็จะบรรลุขีดจำกัดสูงสุด ข้าสงสัยว่ายามนั้นพลังสั่นสะเทือนจะก้าวหน้าไปถึงขีดขั้นใด ต้วนหลิงเทียนสูดลมหายใจเข้าลึกๆประกายตาของเขาเรืองวูบขึ้นมาด้วยประกายเจิดจ้าเต็มไปด้วยความคาดหวัง เวลาหนึ่งเดือนผ่านไปรวดเร็วดั่งวิหกเหินบินในที่สุดวันที่ทำการทดสอบศิษย์สายในก็มาถึง ต้วนหลิงเทียนก็ชำระล้างร่างกายด้วยน้ำค้างที่รองเอาไว้ก่อนที่จะเดินทางออกจากถ้ำหินย้อย ก่อนที่จะเดินออกจากยอดเขาเทียนเฉวียนจนมาถึงสะพานโซ่ใกล้ๆหอแลกเปลี่ยน และในขณะที่ต้วนหลิงเทียนจะข้ามสะพานโซ่ไปยังขุนเขาเทียนชูนั้นเอง ต้วนหลิงเทียนทันใดนั้นต้วนหลิงเทียนพลันได้ยินน้ำเสียงคุ้นเคยที่เอ่ยชื่อเขาออกมาจากด้านหลัง แต่เขาคิดอยู่ครู่หนึ่งก็ยังจดจำไม่ได้ว่าเป็นเสียงใคร สุดท้ายเขาก็หันมาดูก่อนที่จะพบร่างชายหนุ่มคนหนึ่งที่กำลังก้าวเดินมาหาเขา ใบหน้าของชายหนุ่มคนนั้นเผยรอยยิ้มออกมาเล็กน้อย เหอตงต้วนหลิงเทียนเองก็ยิ้มตอบกลับไป ที่แท้คนที่มาถึงก็ไม่ใช่ใครอื่นแต่เป็นศิษย์สายนอกระดับกำเนิดแก่นแท้ขั้นที่เจ็ดนามว่าเหอตงนั่นเอง หืมเพียงพริบตาเดียวด้วยความทรงจำของจักรพรรดิกลับชาติมาเกิดและพลังวิญญาณที่แหลมคมต้วนหลิงเทียนสามารถจับสัมผัสได้ถึงความเปลี่ยนแปลงของเหอตง ในใจเขาพลันล่วงรู้ความลับของอีกฝ่ายประการหนึ่ง ต้วนหลิงเทียนวันนี้ใช่เจ้าคิดไปเข้าร่วมการทดสอบศิษย์สายในหรือไม่เหอตงเดินมาหาต้วนหลิงเทียนก่อนจะกล่าวถามด้วยรอยยิ้ม เขาอาจจะวางตัวหยิ่งยโสต่อหน้าศิษย์สายนอกคนอื่นๆแต่ยามอยู่ต่อหน้าต้วนหลิงเทียน เขาย่อมไม่กล้าแสดงท่าทีอะไรเช่นนั้นออกมาแม้แต่น้อย เพราะในแง่พรสวรรค์ในเชิงยุทธแล้วเขาไม่อาจเปรียบเทียบกับชายหนุ่มตรงหน้าที่แลดูจะมีอายุน้อยกว่ายี่สิบคนนี้ได้ด้วยซ้ำต้วนหลิงเทียนยิ้มบางๆพร้อมพยักหน้ารับคำข้าได้ยินมาว่าเจ้าสามารถตัดผ่านไปยังระดับกำเนิดแก่นแท้ขั้นที่แปดในครั้งเดียวหลังจากที่ได้รับผลกำเนิดลี้ลับ ข้าต้องขอแสดงความยินดีต่อเจ้าด้วยเหอตงกล่าวคำแสดงความยินดีพร้อมยิ้มบางๆ ต้วนหลิงเทียนไม่ค่อยแปลกใจอะไรที่เหอตงจะคิดว่าเขามีระดับบ่มเพาะเช่นนั้นในปัจจุบัน เพราะหลังจากที่เขาแสดงออกมาตอนนั้นหลายคนย่อมเห็นว่าพลังของเขาว่าเทียบเท่าระดับกำเนิดแก่นแท้ขั้นที่แปดและป่านนี้คงแพร่กระจายไปทั่วขุนเขาเทียนเฉวียนแล้ว ข้าก็ขอแสดงความยินดีกับเจ้าเช่นเดียวกันต้วนหลิงเทียนยิ้มบางๆก่อนที่จะกล่าวคำแสดงความยินดีออกมาด้วย เช่นเดียวกับข้าเหอตงตกตะลึงและไม่อาจฟื้นตัวได้ในระยะเวลาอันสั้น ต้วนหลิงเทียนมองไปที่เหอตงก่อนที่จะยิ้มออกมาไม่ใช่ว่าตอนนี้เจ้าก็ตัดผ่านไปยังระดับกำเนิดแก่นแท้ขั้นที่แปดแล้วหรือไง เจ้าถึงตั้งใจมาร่วมการทดสอบศิษย์สายในครั้งนี้ด้วย เจ้า นี่เจ้ารู้ได้อย่างไรกันเหอตงรู้สึกตะลึงไม่น้อย ต้วนหลิงเทียนสามารถรู้เรื่องนี้ได้อย่างไร หลังจากที่ไม่กี่วันที่แล้วเขาเพิ่งจะตัดผ่านไปยังระดับกำเนิดแก่นแท้ขั้นที่แปดและเขายังไม่ได้กล่าวถึงเรื่องนี้กับใครกระทั่งไปแสดงความแข็งแกร่งให้ผู้คนเห็นว่าเขามีระดับกำเนิดแก่นแท้ขั้นที่แปดแล้วสักครั้งก็ไม่มีมันสมควรเป็นความลับที่เขาล่วงรู้เป็นคนเดียวเท่านั้น ตอนนี้เขาจึงรู้สึกประหลาดใจและตกตะลึงอย่างมากที่อยู่ๆต้วนหลิงเทียนก็กล่าวคำเปิดเผยความลับของเขาออกมาราวกับตาเห็นเช่นนี้ ต้วนหลิงเทียนเพียงยิ้มอย่างลี้ลับออกมา ต้วนหลิงเทียน ยิ่งมองเจ้ามากเท่าไรข้ายิ่งไม่อาจหยั่งรู้ถึงความสามารถเจ้าเหอตงถอนหายใจออกมาอย่างช่วยไม่ได้ไม่ว่าตอนที่เขาเห็นต้วนหลิงเทียนสังหารอดีตศิษย์สายนอกอันดับหนึ่งอย่างฉีห้าวด้วยสองตาในวันนั้นหรือกระทั่งคราวนี้ที่ต้วนหลิงเทียนสามารถหยั่งรู้ถึงระดับบ่มเพาะของเขาได้ในระยะเวลาอันสั้น เรื่องราวทั้งหมดนี้ทำให้เขาตระหนักได้ถึงความลึกลับยากหยั่งถึงของต้วนหลิงเทียน ดูเหมือนชายหนุ่มนามต้วนหลิงเทียนนี้จะมีความลับซ่อนอยู่มากมายนัก เอาล่ะ ในเมื่อพวกเราทั้งคู่ก็คิดจะไปทดสอบเข้าร่วมศิษย์สายในเหมือนกัน เช่นนั้นพวกเราไปด้วยกันดีหรือไม่ เหอตงมองไปยังต้วนหลิงเทียนก่อนที่จะกล่าวคำชวนออกมา ข้าย่อมไม่รังเกียจอยู่แล้ว ต้วนหลิงเทียนยักไหล่ออกมาอย่างสบายๆ หลังจากนั้นต้วนหลิงเทียนกับเหอตงก็เดินข้ามสะพานโซ่มุ่งหน้าออกจากขุนเขาเทียนเฉวียนและเมื่อพวกเขามาถึงขุนเขาเทียนชูแล้วพวกเขาก็เดินทางไปยังลานทดสอบ ต้วนหลิงเทียนเคยมาลานทดสอบนี้ครั้งหนึ่งแล้วเมื่อเจ็ดเดือนก่อน ในตอนนั้นเขาเพิ่งมาถึงนิกายกระบี่เจ็ดดาวเป็นครั้งแรกและผ่านการทดสอบศิษย์สายนอกจนกลายเป็นศิษย์ของนิกายกระบี่เจ็ดดาวได้สำเร็จ ตอนที่ต้วนหลิงเทียนกับเหอตงมาถึงลานทดสอบนี้ก็มีผู้คนไม่น้อยมายืนรอกันเต็มไปหมดแล้ว ต้วนหลิงเทียนน้ำเสียงไพเราะเพราะพริ้งสายหนึ่งที่คุ้นหูดังขึ้น และเมื่อเขาหันไปมองก็พบสตรีคนหนึ่งที่แยกตัวไปยืนอยู่ผู้เดียวกำลังเดินเข้ามาหาพวกเขาอย่างช้าๆรูปลักษณ์ของนางแลดูอ่อนโยนดวงตากลมแววตาทอประกายสว่างไสวเล็กน้อยใบหน้ามีรอยยิ้มบางๆเผยขึ้นมาให้เห็น ศิษย์พี่สัวฉิงต้วนหลิงเทียนยิ้มบางๆพร้อมกล่าวทักทายศิษย์สตรีร่างบางและสวยงามผู้นี้ ศิษย์สตรีร่างบอบบางและสวยงามคนนี้คือศิษย์พี่ของลี่เฟย สัวฉิง ต้วนหลิงเทียนข้าได้ยินมาว่าเจ้าสามารถตัดผ่านไปยังระดับกำเนิดแก่นแท้ขั้นที่แปดตั้งแต่เดือนที่แล้วดูเหมือนว่าเจ้าจักสามารถดูดซับสรรพคุณของผลกำเนิดลี้ลับได้สมบูรณ์และใช้ประโยชน์จากมันได้ถึงขีดสุด เห็นได้ชัดว่ากระทั่งสัวฉิงเองก็ได้ยินเรื่องราวของต้วนหลิงเทียนมาก่อนแล้ว ข้าแค่มีโชคหน้าต้วนหลิงเทียนเพียงส่ายหน้าเล็กน้อยกล่าวออกมาอย่างสุภาพ เรื่องนี้มันเกี่ยวอันใดกับโชคเล่าสัวฉิงเองก็ส่ายหน้าพร้อมกล่าวออกมาหลังจากที่ได้ยินว่าเจ้าสามารถตัดผ่านไปยังระดับกำเนิดแก่นแท้ขั้นที่แปดได้แล้วศิษย์น้องข้าก็ตั้งใจบ่มเพาะพลังเป็นการใหญ่ ข้าเกรงว่าอีกไม่นาน นางก็คงตัดผ่านไปยังระดับกำเนิดแก่นแท้ขั้นที่หกได้แน่นอน ในขณะที่สัวฉิงกล่าวถึงลี่เฟยในแววตาของนางเผยประกายอบอุ่นเล็กน้อย ดูเหมือนนางจะมีความรักและความเอ็นดูต่อศิษย์น้องคนนี้ของนางอย่างแท้จริง ต้วนหลิงเทียนอดไม่ได้ที่จะยักคิ้วเล็กน้อยก่อนที่จะเผยรอยยิ้มขมขื่นออกมา ดูเหมือนสาวน้อยของเขาจะทุ่มเทและพยายามอย่างหนักเลยทีเดียว สัวฉิง เจ้าเองก็มาเข้าร่วมการทดสอบศิษย์สายในครั้งนี้เช่นกันหรือหรือว่าเจ้าเองก็ตัดผ่านระดับไปแล้วเช่นกัน เหอตงมองไปยังสัวฉิงพร้อมกล่าวถามออกมาด้วยความประหลาดใจเล็กน้อย สัวฉิงส่ายหัวใครบอกเจ้าเล่าว่าข้าตัดผ่านระดับไปแล้ว ถึงการทดสอบเข้ารวมศิษย์สายในนี้จะนับว่ายากสำหรับผู้ฝึกยุทธระดับกำเนิดแก่นแท้ขั้นที่เจ็ดไม่น้อย แต่ก็ใช่ว่าจะมิมีโอกาสเลย เมื่อกล่าวจบสัวฉิงก็เผยท่าทางที่เต็มไปด้วยความมั่นใจออกมา ยิ่งไปกว่านั้น ในเมื่อขนาดเจ้ายังมาได้ แล้วยายข้าจักมาบ้างไม่ได้เล่า สัวฉิงมองไปยังเหอตงก่อนที่จะกล่าววาจาเป็นเชิงไม่ยินยอมง่ายๆออกมา ปลอ สำหรับคนที่สงสัยว่านิกายฉงเฉวียนชื่ออะไรกันแน่ เพราะตอนเก้าสิบสี่ผมพิมพ์ว่าเลิศภพจบแดนครั้งแรกสุดเลยต่อมาดันไปใช้ไร้สิ้นสุดบอกตรงๆผมลืมเสียดแทงจิตใจนัก ต้วนหลิงเทียนส่ายหัวออกมาพร้อมรอยยิ้มเมื่อเห็นท่าทางระหว่างสัวฉิงและเหอตง ดูเหมือนว่าศิษย์พี่สัวฉิงยังไม่อาจยอมรับความจริงได้โดยง่ายว่าเป็นนางที่พ่ายแพ้ด้วยน้ำมือของเหอตงในการแข่งขันประลองศิษย์สายนอก ในตอนนั้นมันเป็นจังหวะที่สัวฉิงเกิดก้าวพลาดจนลื่นเสียหลักเล็กน้อยและมันเกิดขึ้นเพียงเสี้ยวพริบตาเท่านั้นทว่าสุดท้ายพริบตานั้นก็ถูกเหอตงฉวยโอกาสเอาไว้ได้และเอาชนะนางได้ในที่สุด ไม่เช่นนั้นแล้วระหว่างทั้งคู่ย่อมยากที่จะหาผู้ชนะ เหอตงหัวเราะออกมาอย่างช่วยไม่ได้ มันหันมาหาต้วนหลิงเทียนเพื่อขอความช่วยเหลือ ต้วนหลิงเทียนหันไปหาสัวฉิงพร้อมยิ้มบางๆศิษย์พี่สัวฉิงมีบางอย่างที่ท่านอาจยังไม่ทราบไม่กี่วันก่อนหน้านี้เหอตงได้ตัดผ่านไปยังระดับกำเนิดแก่นแท้ขั้นที่แปด สัวฉิงอึ้งและเหม่อลอยไปชั่วขณะหลังได้ยินคำกล่าวของต้วนหลิงเทียนเห็นได้ชัดว่านางไม่คาดคิดมาก่อนว่าเหอตงจะตัดผ่านระดับได้รวดเร็วกว่านาง หลังจากนั้นครู่หนึ่งสัวฉิงก็หันไปสบถเบาๆกับเหอตง แม้ว่าจะไม่อยากแต่นางก็ต้องยอมรับ แม้ว่าเหอตงจะพึ่งพาโชคและจับโอกาสอันดีจนเอาชนะนางในการประลองมาได้ในวันนั้นแต่มาวันนี้เมื่อเหอตงตัดผ่านไปยังระดับกำเนิดแก่นแท้ขั้นที่แปดแล้วนั่นหมายความว่าอีกฝ่ายหาได้อยู่ระดับเดียวกับนางอีกต่อไป มันย่อมสามารถเอาชนะนางได้ง่ายๆฮึมตอนนี้เองพลันมีเสียงสบถเย็นชาดังขึ้นไม่ไกลแล้วน้ำเสียงรำคาญหูพลันดังขึ้นเหอตงข้ามิคิดเลยว่าเจ้าจักทะลวงผ่านระดับเช่นกัน หากมีโอกาสพวกเราต้องมาประลองกันสักหน่อยแล้ว ต้วนหลิงเทียนขมวดคิ้ว นี่เพราะเขารู้ว่าใครเป็นเจ้าของเสียง หูเฉวียฟง ศิษย์ส่วนตัวของปรมาจารย์ขุนเขาเทียนเฉวียน เขาย่อมเข้าใจความในยวาจาหูเฉวียฟงดี มันไม่ต่างอะไรกับบอกว่ามันได้ตัดผ่านไปยังระดับกำเนิดแก่นแท้ขั้นที่แปดแล้วเช่นกัน เห็นได้ชัดว่าหูเฉวียงเองก็เพิ่งมาถึงลานทดสอบและบังเอิญได้ยินบทสนทนาระหว่างสัวฉิงและเหอตง มันก้าวอาจอาจผ่านผู้คนจนมาหยุดอยู่ตรงหน้าสัวฉิงสัวฉิงดูเหมือนว่าในบรรดาพวกเราจักมีเจ้าเพียงลำพังที่มีอาจตัดผ่าน เจ้าต้องขยันให้มากเข้าไว้ฮ่าฮ่าวาจาหูเฉวียฟงเต็มไปด้วยความเย้ยหยัน หูเฉวียฟงใบหน้าที่สวยงามอ่อนโยนของสัวฉิงลดต่ำลงแววตาคู่สวยของนางเองก็ดูเหมือนจะเริ่มมีโทสะขึ้นมาแล้ว อะไรแซงมีโทสะกลบความละอายที่อ่อนด้อยหรือหูเฉวียฟงหัวเราะสัวฉิงมิใช่ว่าข้าจักดูแคลนเจ้า แต่ถึงแม้ข้าจะยังมิได้ตัดผ่านไปยังระดับกำเนิดแก่นแท้ขั้นที่แปดแต่เจ้าก็ยังมิใช่คู่ต่อสู้ของข้าถึงข้าหูเฉวียฟงมีระดับกำเนิดแก่นแท้ขั้นที่เจ็ดข้าก็อาศัยกระบี่เดียวเอาชนะเจ้าได้ สัวฉิงรู้สึกโมโหจนร่างบางสั่นระริกท่าทางของนางแลดูเดือดดาลไม่น้อยสีหน้าของนางเผยความเกรี้ยวกราดกล่าวคำออกมาอย่างไม่กลัวเจ้าก็เข้ามาลองดู อาหากได้ลองกับเจ้าข้าคงมีความสุขยิ่งนักหูเฉวียฟงหัวเราะเย้ยหยันออกมาเล็กน้อย ความดูแคลนของมันฉายชัดออกมาจากหว่างคิ้วขณะมองไปยังสัวฉิง ตอนนี้เองศิษย์สายนอกที่มายังลานทดสอบก็ได้เห็นว่าบังเกิดเรื่องราวความขัดแย้งนี้ขึ้นพวกมันก็รีบมาชมดูอะไรสนุกสนาน ในขณะที่ทุกคนคิดว่าสัวฉิงจะต้องปะทะกับหูเฉวียฟงแน่แล้วนั้น เฮ้อเสียงสบถเย็นเยือกราวกับโผล่ออกมาจากหล่มน้ำแข็งทำให้ผู้คนที่ได้ฟังรู้สึกว่าบังเกิดความเย็นกัดกินไปทั่วร่างไม่อาจระงับอาการสั่นเล็กน้อยได้ สักครู่ทุกสายตาของผู้คนก็หันมาจับจ้องร่างต้วนหลิงเทียนข้างๆสัวฉิง คำสบถยะเยือกนั่นมาจากต้วนหลิงเทียนไม่ผิดแน่ สัวฉิงเป็นศิษย์พี่ของลี่เฟย ลี่เฟยเป็นสตรีของต้วนหลิงเทียน ด้วยความรักของเขาที่มีต่อลี่เฟยแน่นอนเขาย่อมนับถือสัวฉิงว่าเป็นพี่สาวของเขาคนหนึ่งและตอนนี้พี่สาวคนนั้นกลับถูกดูแคลนหยามหยันต่อหน้าต่อตาเขา เขายังจะทนได้หรือเมื่อเห็นเช่นนี้ คำตอบคือไม่ หูเฉวียฟงสายตาต้วนหลิงเทียนเย็นลงก่อนที่จะจับจ้องมายังหูเฉวียฟงมุมปากของเขาเองยังเผยรอยยิ้มสยะออกมาถึงแม้เจ้าจะตัดผ่านไปยังระดับกำเนิดแก่นแท้ขั้นที่แปดแล้ว แต่เชื่อหรือไม่ว่าข้าอาศัยกระบี่เดียวก็ฆ่าเจ้าได้ เพียงอาศัยกระบี่เดียวฆ่าเจ้าได้ วาจาของต้วนหลิงเทียนที่กล่าวนั้นเสียงดังฟังชัดหูเฉวียฟงย่อมได้ยินเต็มสองรูหูนี่ทำให้ใบหน้าของมันแข็งกระด้างดวงตาเผยเพลิงโทสะลุกโชนขึ้นมา หูเฉวียฟงโมโหกระทั่งร่างสั่นระริกมันแทบจะถึงขีดสุดของความโกรธแล้ว ต้วนหลิงเทียนเรื่องนี้เจ้ายังภูมิใจอะไรระดับบ่มเพาะของเจ้ายามนี้เพราะเจ้าอาศัยผลกำนิดลี้ลับได้มาเท่านั้น หากไม่ใช่เพราะสาเหตุนี้ยายข้าหูเฉวียฟงยังจักต้องกลัวศิษย์สายนอกระดับกำเนิดแก่นแท้ขั้นที่หกอย่างเจ้าสีหน้าของหูเฉวียฟงเย็นชาพร้อมจับจ้องไปยังต้วนหลิงเทียนตาเขม็ง มันย่อมได้ยินเรื่องต้วนหลิงเทียนตัดผ่านไปยังระดับกำเนิดแก่นแท้ขั้นที่แปดเมื่อหนึ่งเดือนก่อน ตอนนั้นเพลิงโทสะของมันก็ลุกโชนราวกับจะแผดเผาชั้นฟ้า เพราะเท่าที่มันรู้ผลกำเนิดลี้ลับนี้สมควรเป็นของมันแต่ต้วนหลิงเทียนที่มาจากไหนไม่รู้ก็คว้าตัดหน้ามันไป หาไม่แล้วหากมันได้รับผลกำเนิดลี้ลับนี้ล่ะก็ตัวมันต้องตัดผ่านไปยังระดับกำเนิดแก่นแท้ขั้นที่เก้า ฮ่าฮ่าต้วนหลิงเทียนอดไม่ได้ที่จะหัวเราะออกมาดังลั่น เมื่อได้ยินคำกล่าวของหูเฉวียงหลังจากหัวเราะเสร็จแล้วเขาก็จับจ้องมายังหูเฉวียฟงตาเขม็งหูเฉวียฟงในวันที่ประลองศิษย์สายนอกตัวข้าก็เป็นเพียงผู้ฝึกยุทธระดับกำเนิดแก่นแท้ขั้นที่หก แล้วทำไมเจ้าที่มีระดับกำเนิดแก่นแท้ขั้นที่เจ็ดถึงไม่กล้าสู้กับข้าเล่า ตอนนี้แค่เพราะเจ้าตัดผ่านไปยังระดับกำเนิดแก่นแท้ขั้นที่แปดเจ้าจึงบังเกิดความมั่นใจว่าในตอนที่ข้ามีระดับกำเนิดแก่นแท้ขั้นที่หกจะสู้เจ้าไม่ได้งั้นสิเมื่อต้วนหลิงเทียนกล่าวจบมุมปากของเขาเผยรอยยิ้มเย็นชาออกมา แน่นอนหูเฉวียฟงหัวเราะออกมาประกายตาเผยให้เห็นร่องรอยเย็นชาไม่น้อยถ้าตอนนี้เจ้ายังเป็นผู้ฝึกยุทธระดับกำเนิดแก่นแท้ขั้นที่หกข้าอาศัยกระบี่เดียวก็ฆ่าเจ้าได้ ไรยังอายนักสัวฉิงอดไม่ได้เมื่อได้ยินวาจาเหลวไหลของหูเฉวียฟง ตอนนี้เหล่าศิษย์สายนอกทั้งหลายก็จับจ้องไปยังหูเฉวียฟงราวกับมันเป็นตัวประหลาด หูเฉวียฟงผู้นี้ยามอยู่ระดับกำเนิดแก่นแท้ขั้นที่เจ็ดกลับหวาดกลัวไม่กล้าลงมือต่อต้วนหลิงเทียนในระดับกำเนิดแก่นแท้ขั้นที่ หก แต่ตอนนี้เมื่อมันตัดผ่านไปยังระดับกำเนิดแก่นแท้ขั้นที่แปดแล้ว มันยังมากล่าวคำเหลวไหลบัดซบว่าสามารถเอาชนะต้วนหลิงเทียนที่อยู่ในระดับกำเนิดแก่นแท้ขั้นที่หกได้ เจ้าเป็นบ้าไปแล้วหรือ เจ้าหูเฉวียฟงตัดผ่านระดับไปแล้วแต่ยังผ่านไม่อยากให้ผู้อื่นตัดผ่านระดับเพื่อที่จะให้เจ้าได้ทุบตีผู้อื่นได้เช่นนั้นใหญ่ไม่บอกให้ต้วนหลิงเทียนเพิ่งเกิดเลยเล่า เจ้าจะได้ทุบตีเขาตั้งแต่เป็นทารก มีแต่ตัวโง่สมองกลับเท่านั้นที่จะกล่าววาจาเหลวไหลเช่นนี้ ฮ่าฮ่าฮ่า ต้วนหลิงเทียนหัวเราะออกมาอย่างหนักอีกครั้งประกายตาของเขาเรืองวูบขึ้นมาเล็กน้อยหูเฉวียงเช่นนั้นที่เจ้ากล่าวนี้ใช่หมายความว่าหากตอนนี้ข้ายังเหมือนก่อนหน้าที่ยังไม่ได้ใช้ผลกำเนิดลี้ลับ เจ้าจะไม่ขลาดเขลาหรือหวาดกลัวที่จะต่อสู้กับข้า กระทั่งเจ้ายังมั่นใจว่าจะสังหารข้าในกระบี่เดียวงั้นหรือ เรื่องนั้นย่อมแน่นอนหูเฉวียฟงเผยท่าทางหยิ่งยโสออกมาเมื่อมันตัดผ่านไปยังระดับกำเนิดแก่นแท้ขั้นที่แปดได้มันก็มั่นใจอย่างมาก หากต้วนหลิงเทียนยังเป็นเพียงผู้ฝึกยุทธระดับกำเนิดแก่นแท้ขั้นที่หกอยู่ละก็มันมั่นใจว่าสามารถฆ่าต้วนหลิงเทียนได้ในกระบี่เดียว เช่นนั้นก็ได้ต้วนหลิงเทียนหัวเราะสนุกสนานออกมา ก่อนที่จะเผยรอยยิ้มสดใสบนใบหน้าในเมื่อเจ้ามั่นใจและพูดถึงขนาดนี้แล้วเช่นนั้นข้าจะให้โอกาสเจ้า คำกล่าวของต้วนหลิงเทียนทำให้ผู้คนรอบๆถึงกับสับสนแล้ว เพราะพวกเขาสงสัยว่าวาจานี้ของต้วนหลิงเทียนมีความหมายว่าอะไร ซัวชิงกับเหอตงมองไปยังต้วนหลิงเทียนราวกับคิดอะไรได้บางประการ ส่วนหูเฉวียฟงเองเริ่มหน้าม้าลงในใจบังเกิดสังหรณ์อันตรายประการหนึ่งขึ้นมา หูเฉวียฟงต้วนหลิงเทียนพลันจับจ้องไปยังหูเฉวียฟงเขม็งซ้ำยังเริ่มก้าวเดินไปยังหูเฉวียงช้าๆจิตต่อสู้ของเขาพุ่งสูงขึ้นสภาวะพร้อมลงมือแผ่ซ่านออกมาทะลุฟ้าในประกายตาเผยความดุร้ายไม่น้อย ข้าต้วนหลิงเทียนยินดีที่จะลดความแข็งแกร่งของตัวเองให้อยู่ในระดับกำเนิดแก่นแท้ขั้นที่หก เพื่อเข่นฆ่ากับเจ้าบนเวทีประลองเป็นตาย หากข้าต้วนหลิงเทียนใช้ความแข็งแกร่งเกินกว่าระดับกำเนิดแก่นแท้ขั้นที่หกข้ายินดีปลิดชีพตัวเองต่อหน้าทุกคน ข้าขอไถ่ถามเจ้ากล้าหรือไม่ เจ้ากล้าหรือไม่ ในขณะที่ต้วนหลิงเทียนกล่าววาจานี้ทุกคนถึงกับขนลุก สายตาที่ทั้งหมดมองไปยังต้วนหลิงเทียนนั้นไม่ต่างกับมองผู้สูงส่ง ราวกับเขาได้กลายเป็นเทพสงครามไร้พ่าย ห้าวหาญเด็ดเดี่ยวและเหนือชั้น สหายน้อยผู้นี้เหอตงมองไปยังต้วนหลิงเทียนด้วยสายตาที่ไม่อาจระงับความนับถือเอาไว้ มันสัมผัสได้ว่ายามนี้ต้วนหลิงเทียนเหนือกว่ามันทุกด้านและมันเองก็ยอมศิโรราบทั้งกายใจ ยากนักที่จะคิดนำตัวไปเปรียบกับต้วนหลิงเทียน ศิษย์น้องเสียดายนักใหญ่เจ้ามิมาชมดูการทดสอบกับข้านี่คือบุรุษของเจ้าสายตาของสัวฉิงเต็มไปด้วยความซับซ้อนระคนอิจฉาเล็กน้อย หากสตรีคนหนึ่งได้รับความรักจากบุรุษเช่นนี้ชั่วชีวิตนี้ต่อให้ตายก็ไม่เสียดายแล้ว ศิษย์พี่ต้วนหลิงเทียนนี่ช่างเป็นคนจริงนัก นับจากนี้ข้าขอเอาศิษย์พี่ต้วนหลิงเทียนเป็นแบบอย่างชั่วชีวิต ใบหน้าเหล่าศิษย์สายนอกหลายคนล้วนแดงฉานราวกับบังเกิดความฮึกเหิมทำราวกับว่าคนที่ยืนประจันหน้ากับหูเฉวียฟงยามนี้ไม่ใช่ต้วนหลิงเทียนแต่เป็นพวกมันเอง เวลาต่อมาสายตาทุกคู่ก็หันไปจับจ้องหูเฉวียฟง ก่อนหน้านี้หูเฉวียงกล่าววาจาเป็นมั่นเหมาะว่าจักสามารถสังการต้วนหลิงเทียนได้ในกระบี่เดียวหาก ต้วนหลิงเทียนยังอยู่ในระดับกำเนิดแก่นแท้ขั้นที่หก ตอนนี้ต้วนหลิงเทียนยินดีระงับระดับบ่มเพาะให้เหลือระดับกำเนิดแก่นแท้ขั้นที่หกและท้าหูเฉวียฟงขึ้นเวทีประลองเป็นตายให้มันมีโอกาสเข็นฆ่าเขาได้สมใจ หูเฉวียฟงกล้ารับคำท้าประลองหรือไม่ สีหน้าท่าทางของหูเฉวียฟงแปรเปลี่ยนเป็นมืดมนปั้นยาก ที่มันกล้ากล่าววาจาเช่นนี้ก่อนหน้าเพราะว่ามันยังหลงระเริงในระดับบ่มเพาะของตัวอย่างหน้ามืดตามัวและมันรู้สึกว่าหากต้วนหลิงเทียนยังอยู่ในระดับกำเนิดแก่นแท้ขั้นที่หกมันย่อมสังหารต้วนหลิงเทียนได้ง่ายดาย แต่ตอนนี้พอต้วนหลิงเทียนยินดีระงับระดับบ่มเพาะให้เหลือเพียงระกำเนิดแก่นแท้ขั้นที่หกและยังท้ามันขึ้นเวทีประลองเป็นตายขึ้นมาจริงๆใจมันกลับบังเกิดความโลเลและหวาดกลัวเมื่อมองไปยังร่างของต้วนหลิงเทียนที่ก้าวเข้ามาด้วยสีหน้าท่าทางเปี่ยมล้นไปด้วยความมั่นใจและเต็มไปด้วยความพร้อมต่อสู้ที่พุ่งทะยานทะลุฟ้าขามันสั่นแทบอยากถอยหลังหลบหนี มันจะสามารถสังหารต้วนหลิงเทียนที่มีระดับกำเนิดแก่นแท้ขั้นที่หกได้หรือไม่ ถึงแม้ว่าตอนนี้มันยังเชื่อว่าตัวกระทำได้ แต่มันก็ไม่กล้ารับคำท้าประลองเป็นตายของต้วนหลิงเทียนความลังเลในใจมันหนักหนาราวมรสุม ความมั่นใจของต้วนหลิงเทียนที่เผยออกมาทำให้ในใจของมันบังเกิดร่องรอยแห่งความหวาดกลัวมันมีเพียงหนึ่งชีวิตเท่านั้น หากไม่มั่นใจถึงที่สุดใยต้วนหลิงเทียนจึงแสดงท่าทีเช่นนี้ออกมาได้ หูเฉวียฟงมองต้วนหลิงเทียนอย่างกริ่งเกรงและบังเกิดความรู้สึกว่าอีกฝ่ายลึกลับอันตรายกลับกลายเป็นน่ากลัวมากยิ่งขึ้น บางทีต้วนหลิงเทียนอาจใช้ความแข็งแกร่งระดับกำเนิดแก่นแท้ขั้นที่หกสังหารมันในตอนนี้ได้จริงๆเพราะในวันนั้นต้วนหลิงเทียนก็ใช้ระดับบ่มเพาะระดับกำเนิดแก่นแท้ขั้นที่หกสังหารฉีห้าวที่มีระดับกำเนิดแก่นแท้ขั้นที่เจ็ดได้ในพริบตา การกระทำของต้วนหลิงเทียนมันประหลาดเกินไป ฮ่าฮ่า ต้วนหลิงเทียนแน่นอนว่าย่อมรับรู้สภาวะและความคิดในใจของหูเฉวียฟงยามนี้ดีเมื่อเห็นสีหน้ามันเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาซ้ำยังเริ่มมีเหงื่อผุดซึมหูเฉวียฟง ศิษย์ส่วนตัวของปรมาจารย์ขุนเขาเทียนเฉวียนงั้นหรือก็แค่สวัสขี้ขลาดหน้าตัวเมีย สวัสขี้ขลาดหน้าตัวเมีย วาจานี้ของต้วนหลิงเทียนทำให้ในใจของหูเฉวียฟงเดือดดาลถึงขีดสุด มันจับจ้องไปยังต้วนหลิงเทียนอย่างดุร้าย ยังจะจ้องข้าหาอะไรไม่ใช่เจ้าปากกล้ากล่าววาจาว่าสามารถสังหารข้าที่มีระดับกำเนิดแก่นแท้ขั้นที่หกได้ในกระบี่เดียวหรอกหรือ ตอนนี้ข้าก็บอกเจ้าแล้วไงว่าข้าจะระงับระดับบ่มเพาะให้เหลือระดับกำเนิดแก่นแท้ขั้นที่หกและขึ้นเวทีประลองเป็นตายกับเจ้า แต่เจ้ากลับหวาดกลัวและไม่กล้ายอมรับนี่ยังไม่ใช่สวะขี้ขลาดหน้าตัวเมียหรือไรมุมปากต้วนหลิงเทียนเผยรอยยิ้มสยวาจาดูถูกเหยียดหยามนี้ดังเหล็กแหลมทะลวงกลางใจหูเฉวียฟงทำให้ใบหน้าของหูเฉวียฟงยามนี้เริ่มกลับกลายเป็นม่วงคล้ำน่าเกลียดน่ากลัวแล้ว